นี่มันจะได้เท่าไหร่กันเนี่ย จะนั่งรถไปประเมินราคา ก็กลัวจะได้น้อย เสียเวลา แต่ถ้าไม่ไปก็ไม่รู้ราคาจำนำซะอีก
จะไปถามเองทำไมเล่า เดี๋ยวนี้เขาประเมินออนไลน์กันแล้ว เห็นนั่งเครียดอยู่ตั้งนาน ที่โรงรับจำนำ อีซี่มันนี่ เดี๋ยวนี้ครับมีแอป Easy Smart มา เดี๋ยวพี่จะสอนให้
แอป Easy Smart ประเมินไว รู้ผลรวดเร็วทันใจภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง ประหยัดเวลา ประหยัดเงิน อยู่ที่ไหนก็สามารถทำการประเมินได้ ขั้นตอนนี้ก็ง่ายๆค่ะ เพียงแค่ใส่รายละเอียดทรัพย์ที่จะทำการจำนำ พร้อมแนบรูปถ่าย รออยู่บ้านแบบชิวๆ แค่นี้เองค่ะ
ว้าว ราคานี้รู้ผลไว ไม่ต้องเดินทางอีก เดี๋ยวลองชิ้นอื่นดีกว่า เข็มขัดหน้าก็ได้เหรอเนี่ย
อย่าช้า โหลดแอปกันเลย
หมดแล้วจ้ะ